ล้วงเรื่องเล่า แขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาคือทนายตัวตึงฮะเป็นคนที่พูดจาไม่สนใจใคร พร้อมชนทุกกรณี จนหลายคนมองว่าเขาเป็นคนหิวแสง แต่กว่าที่เขาจะมีชื่อเสียงโด่งดังในทุกวันนี้ชีวิตเขาจะบอกน้ำเน่ามันก็แรงไปแต่มันยังอย่างนั้นจริงๆฮะน้ำเน่ายิ่งกว่าละครฮะเพราะว่ามีพ่อแท้ๆเป็นเสือโดนแม่ทิ้งแถมเขาเคยตาบอด ตาบอดนานเป็นปี และแต่ละเรื่องนั้นไม่ธรรมดาจริงๆครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม่ชีวิตยิ่งกว่านิยายนะทนายเนาะ
ครับคุณอาคือเขาบอกว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะแต่เลือกที่จะเป็นได้
เลือกที่จะเป็นได้
ใช่ก็คือ
เนี่ย
วันนี้ที่ผมมารายการคุณอาต้องขอบพระคุณคุณอานะครับที่ให้เกียรติแล้วก็ขอบพระคุณทีมงานทุกท่านที่ติดต่อไปเพราะว่า ไม่นึกไม่ฝันว่าชีวิตหนึ่งวัยเด็กผมเคยนั่งดูรายการคุณอากับ กับพ่อกับแม่
แก่มากท่านผู้ชม
ซึ่งซึ่ง
<laughs> ผมนะผม
ซึ่ง ซึ่งสุดท้ายเราไม่มีตรงนั้นอยู่แล้วแต่วันนี้ได้มานั่งคุยถ้าพ่อเห็นพ่อคงดีใจแหละ
อืม โอ้ตาย
เพราะเขาเขาเป็นแฟนรายการอืม
ด้วยความยินดีแล้วก็ขอบคุณ
อืม
ทนายไพศาลที่ที่กรุณามาร่วมกับรายการเพราะว่าวันนี้
อืม
จะขออนุญาตแบบถามกันแบบ
ครับ
ตรงไปตรงมา
ครับ
จริงไหมครับที่ทนายไพศาลเป็นคนหิวแสง
จริงฮะ
<laughs> จริงเลยเหรอ
ใช่ชัดๆคืออย่างนี้ผมบอกคุณอาอย่างนี้สังคมอย่าไปเฟกคือจริงๆคือถ้าหิวแสงเนี่ยเราต้องการอะไรไม่มีใครไม่อยากดังหรอกฮะทุกคนอยากดัง
จะไม่ปฏิเสธสักหน่อยเลยครับ
แต่ดังมันต้องมีเหตุผลเนี่ยอย่างผมเคยถามตัวเองว่ามึงจะออกมาดังเพื่ออะไรวะคือของผมก็คือหนึ่งธุรกิจสองก็คือได้ช่วยคนได้ตอบแทนคุณแผ่นดินประเทศชาติอย่างที่รับปากไว้ตอนที่หายป่วย
อืม
แค่นั้นเองนะครับแล้วก็คำว่าหิวแสงก็ดีนะ ถ้าผมเป็นแสงให้ประชาชนได้ผมลงไปตรงไหนแล้วหน่วยงานเขา action แล้วได้ช่วยเหลือลุงป้าน้าอาอย่างเงี้ยก็เอาเลยเต็มที่
อืม
บ้านนี้ไม่มีใครสนใจดูแลไปแจ้งความแล้วตำรวจไม่รับแจ้ง
อืม
ก็ถ้าผมลงน้องๆลงไม่ว่าจะเป็นผมกันจอมพลังหมอปลากุ้งกิ้งรังสีมาหรือใครที่เป็นคนที่ช่วยเหลือผู้คนลง
อืม
เขาได้รับการดูแลไง
ดีครับดีครับถูกต้อง
ถ้าผมเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ให้ใครได้ก็จะทำขอบคุณมากที่ให้คำว่าหิวแสงยินดีฮะ
จริงไหมครับเขาบอกว่าทนายต้องหัวหมอต้องเจ้าเล่ห์ต้องเหลี่ยมจัดจริงหรือเปล่าครับ
จริงครับคือคำว่าศรีธนญชัยมันต้องใช้ในวิชาชีพนี้
โอ้เราเป็นศรีธนญชัยด้วย
ถูกคืออย่างนี้คุณใช้กับใครไง
อ่า
คือคือผมมามีคำพูดว่าถ้าจะเหลี่ยมอะ เหลี่ยมกับโจรก็ต้องเหลี่ยมถ้าเราจะจับโจรเราก็ต้องรู้วิธีของมันไง
อืม
อ่าแต่ถ้าคนดีอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เหลี่ยมเพื่อไปเอาความยุติธรรมมาให้เขาบางทีคนดีมันถูกรังแกพวกเลวๆพวกนี้ผมก็พูดเลยแล้วกันใครจะรับก็รับนะ พวกโจรทั้งหลายมันเป็นรังแกคนจนเอาเปรียบโกงคนอะไรเงี้ยก็เจอเหลี่ยมเรากลับจะจับโจรก็ต้องรู้ทันโจรก็อย่างที่พูดว่าพูดกับโจรก็อีกอย่างพูดกับพระก็อีกอย่างฉะนั้นมันก็ตรงกับที่คุณอาถามว่าต้องเหลี่ยมต้องหัวหมอไหมใช้ทุกมิติฮะ
อืม
เพื่อความยุติธรรมนะ
อืมอืม
แค่นั้นเองถ้าผมเล่าเนี่ยผมจะเล่าเรื่องนี้จากในรายการนี้เลยมีน้องนักศึกษาแพทย์ท่านหนึ่ง น้องเนี่ยเป็นแอสเบอร์เกอร์และการเป็นกลุ่มออทิสติก น้องเรียนแพทย์มาหกปีแล้วนักศึกษาแพทย์ที่มหาลัยดังแห่งหนึ่ง อยู่ดีวันหนึ่งก็มีการประเมินว่าน้องเรียนไม่ได้แล้วอาจจะมีผลต่อตัวเองและคนไข้น้องเสียใจมากทั้งน้องเขาก็รู้เรื่องเรียนมาถึงปีหกแล้วหมอนะ ผมบอกให้สู้เมื่อวานนี้เองผมบอกไอ้น้องสู้ เป็นหมอคนไม่ได้ก็มาเป็นหมอความผมกลับให้ไปดูหนังเรื่องอูยองอูเลยถ้าใครรู้จักซีรีส์เรื่องนี้อูยองอูนะหมอรักษาคนช่วยชีวิตหมอความก็รักษาชีวิตคนเหมือนกัน ทรัพย์สินเสรีภาพ เขามีกำลังใจขึ้นผมจะสร้างคนเหล่านี้ขึ้นมา
อืม
แล้วผมไม่ได้กลัวด้วยยุติธรรมบ้านเราดีอยู่แล้วพุทธเจ้าบอกให้มองโลกตามความเป็นจริงนะก็ อยู่กับปัจจุบันอย่าเพ้อฝันอนาคตอย่าลำพึงลำพังในอดีตให้พ่อให้พูดแค่นี้แกนโลกมันเอียง อย่าไปหาอะไรที่มันตรงมากนะแต่อยู่ให้เป็น
โอเค เอิ่ม จริงไหมครับที่ทนาย รายได้ดีและรวย
จริงครับแต่อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลละกันบางคนเขาก็ยังแบบพอมีพอกินอยู่ อย่างบางคนที่ คนรู้จักเยอะมีชื่อเสียงก็อาจจะมีรายได้มากขึ้นมันก็เป็นเรื่องปกติร้านนี้อร่อยขายดีคนก็มากินเยอะ ร้านนี้ ไม่ค่อยอร่อยหรือก็ธรรมดาคนก็กินน้อยมันเป็นเรื่องของวิชาชีพอะฮะ
อืมอืม
อืมก็มันความสามารถของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ใช่
อืม
แต่แต่เหมือนว่าหลังๆนี้เอ่อคนที่มีคดีความเนี่ยเป็น คนมีกระตังเยอะ
ถูก
ทนายก็เลยได้รับผลพวงตรงนั้นด้วย
มันก็โกงกันเองอะ
<laughs> ใครใคร
คนรวยคนรวยมันก็โกงกันเองอะกูอยากได้มากกว่ากูอยากได้น้อยกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ความโลภไม่เพียงพอ
อืม อืม
เท่าไหร่ซื้อต้องเป็นทนายคนนี้เท่านั้นผมจ้างแน่ๆ
อืม
ฝากไว้คำนะ ทนายดังไม่ได้เก่งเสมอไปนะทนายทุกคนเขาเก่งเท่ากันก็อย่าไปเชื่ออะไรมากนะท่านผู้ชมดูดูไว้ก็ตก <coughs> เป็นทนายไพศาลชนะคดีนะการแพ้ชนะคดีอยู่ที่พยานหลักฐานข้อเท็จจริงตัวบทกฎหมายนะครับการพิจารณาของศาลการชั่งน้ำหนักของพยาน อยู่ตรงนี้นะ
อืม
ถ้าบอกว่าเป็นทนายดังเก่งมาจ้างแพงๆแล้วคาดหวังถ้าทนายคนไหนที่คุณไปจ้างแล้วเขาบอกชนะคดีแน่นะเดินออกเพราะท่านผู้พิพากษายังไม่กล้าตัดสินเลยถ้าไม่เห็นคำเบิกความพยานหลักฐานข้อเท็จจริงตัวบทกฎหมาย
อืม
และพฤติการแห่งคดี
อืม
ผมถึงบอกไงว่าเชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นในสิ่งที่เชื่อ
อืมโอเคเพราะฉะนั้นก็เนาะ
อืม
ทนายไพศาลรวยครับ
ครับ รวยครับยินดี
นี่ <laughs> เรา
อืม
ฟันธงกันตรงนี้เลย
สรรพากรเพิ่งมาตรวจผมไปเนี่ย
อือฮึ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดีแคร์ครบผมสุจริตฮะ
อ๋อ
สุจริตเพราะว่าเราเรายืนตรงนี้เราต้องสะอาดไม่งั้นร่วงคิดจะมาเป็นดาวก็อย่าเพิ่งดับก่อน นะแค่นั้นเองถ้าไม่ตรงก็เลี้ยว
อืม <laughs>
แต่ชีวิตทำธุรกิจมาผมก็ดีแคร์ตัวเองมาตลอดแล้ว
โอเค
ครับ
อ่าจ่ายภาษีครบถ้วน
ครบฮะเราเป็นคนไทยนะ
อ่าโอเค
ก็ถนนไฟฟ้าแสงสว่างที่พวกคุณขับก็เงินพวกเราทั้งนั้นแหละ
ถูก เอ่อซึ่งก็ทำงานกับเอ่อ เขาเรียกอะไรว่าความทำงานกับเอ่อคนที่มีคดีความโดยเฉพาะมีคดีความกับผู้ทรงอิทธิพล
บ่อยมาก
คนมีอิทธิพลบ่อยมาก
คนมีสี
คนโอโอเคอ่ะ โชคดีไม่ได้พูดว่าสีอะไร
อืม
เอ่อแต่เราก็ไม่เอ่ยชื่ออยู่ดีอ่ะจะสีอะไรก็ว่าไปเอาว่าคนมีสีนะฮะ
ก็สีเขียวสีกากีก็พูดไปเลยฮะ สีข้าราชการก็ทั้งนั้นแหละฮะก็คนดี
อืม
ผมก็เคารพไงถ้าไม่ดีก็เจอกัน
อืม
เออก็กูไม่กลัวมึงอยู่แล้ว
แต่ว่า <laughs> เคยถูกข่มขู่บ้างไหมเวลาเราเราไปที่จะต้องสู้กับพวกทรงอิทธิพลพวกนี้ฮะ
คนทำอ่ะเขาไม่พูด
อืม
แต่คนที่เห่ามักจะขู่ กูจะทำมึงกูจะล่อมึงอย่าพูดเยอะ มาเลยเพราะตอนกูตายกูก็ไม่รู้เรื่องแล้วล่วงไง
อืม
พอล่วงไปปุ๊บก็เกิดใหม่หรือไม่ก็ไปใช้เวรใช้กรรมบนสวรรค์นรกอะไรก็แล้วแต่ที่ทำมา
อืม
มันลบล้างกันไม่ได้แต่คือที่แบบขู่ฆ่าขู่อะไรเงี้ยผมพูดกับลูกเมียนะตายจบนะจิ๊บพี่ทำให้หมดละ
อืม
<coughs> ลูกสู้ต่อเลย
อืม
จิ๊บเขาสายบวกอยู่แล้ว <coughs> เพราะถ้าเริ่มจากกลวยคนพวกนี้นะสังคมมันอยู่ไม่ได้คุณอา
ใช่
ข้าราชการมีสีเป็นผู้มีอิทธิพลมันก็ตายได้
อืม
มันคิดว่ามันทำผมได้คนเดียวผมก็ทำมันได้
อืม
อย่างน้อยๆผมทนายตายก็ไม่ใช่หมาแล้วกัน
อืม
ถ้ามึงรอดมึงก็เก่งอ่ะ
อืมอืม
อืมแค่นั้นเองผมถึงบอกกูไม่กลัวมึงอ่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ